ลือสนั่นจีดราก้อนกำลังเดทรองแชมป์มิสเกาหลีปี สองพันยี่สิบสอง โลกโซเชียลมีการค้นพบคำใบ้การออกเดทระหว่างจีดราก้อนบิ๊กแบงและคิมโกอึนรองชนะเลิศมิส โคเรียปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวลือที่ว่าจีดราก้อนกำลังออกเดทกับคิมโกอึน รองแชมป์มิสเกาหลีปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มติดเทรนด์บนแพลตฟอร์ม เอส เอ็น เอส ของจีนเวยป๋อ โดยมีหลักฐานภาพถ่ายมากมายที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเน็ตจีนได้ชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันหลายประการระหว่างภาพถ่ายล่าสุดของ จีดราก้อนและคิมโกอึนตัวอย่างเช่นมีหลายกรณีของภาพถ่ายของทั้งสองที่มีพื้นหลังคล้ายกัน เช่น ลิฟต์ที่คล้ายกันการตั้งค่าทีวีและอ่างอาบน้ำ นอกจากนี้จีดราก้อนและคิมโกอึนยังถูกพบเห็นว่าไปดูการแข่งขันกีฬาเดียวกันและแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ยืนอยู่ด้วยกันแต่ดวงตาของพวกเขาโก้ เอมองไปในทิศทางของกันและกันอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันคิมโกอึนเกิดในปี สองพัน อายุน้อยกว่าจีดราก้อน สิบสอง ปีและเป็นนักเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคอินยามีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร และภาพที่สวยงามเธอจึงได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองของการประกวดนางงามเกาหลีปี สองพันยี่สิบสอง